กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว Baby Hardcore ทุกคนนะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมครับมาอยู่กับเกม ROV ครับ Arena of Warrior หรือเปล่าอ่านไม่ออกครับ เล่นจนเวล30แล้วไอ้เหี้ยยังไม่รู้เหี้ยอะไรเลย ขออภัยในคำหยาบนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็เบื่อๆครับเดี๋ยวมาดูผมจะทำอะไรนะครับ โอ้โห ทำไมอันนี้ราคาถูกวะ เอาละครับเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าคือ ผมอยากได้ฮีโร่ตัวหนึ่งอยู่ก็คือ เนี่ยครับ ตัวเนี้ย Violet ครับ หรือที่ทุกคนรู้จัก ในนามว่าปืนนะครับ หรือที่หลายๆคนเรียกว่าจินตลานะครับ เนื่องจากทรงผมเขา สั้นนะครับ เหมือนจินตลาพูนลาภนะครับ เฮ้ยเหี้ย <laughs> ไม่ใช่ครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ ทำนี้เลย ผมอยากได้มากนะครับ เป็นเรื่องไอ้สัส คือแต่ตังค์ผมเนี่ย ดูเนี่ยครับ 12,400 นะครับ ตังค์ผมไม่พอครับ แล้วผมไม่มีตังค์ที่จะเติมด้วยนะครับ แต่ความโชคร้ายมันก็แฝงอยู่ในความโชคดีนะครับ คือมันเปิดให้เล่นฟรีนะครับ วันนี้ผมก็เลย ผมไม่เคยเล่นนะ จริงๆนะ เคยเล่นอยู่แต่แบบเล่นเหมือนไก่กา ผมก็เลยจะมาหัดเล่นกับบอทดูนะ ลองดูว่ามันจะเป็นยังไงนะ ส่วนรูนผมอ่ะก็มีตามนี้เลยนะ เนี่ยผมยัง มันเป็นรูน Assassin นะ เป็นรูนแบทแมน แต่ผมจะลองเอามาใช้กับ Violet กันดูนะครับ เป็น Onslaught 10 ก้อน ดาไอ Assassin เน็ต 10 ก้อนนะครับ แล้วก็ Dragon Claw 10 ก้อน ส่วนไอเทมนะครับ ขนาดเล่นกับบอทอันนี้เหี้ย เฮ้ย เป็นดาบ critical นะครับ แล้วก็ วาบูทหรือเปล่าเนี่ย วาบูทนะครับ แล้วก็เนี่ยครับ มูลามูสะ แล้วก็เกาะอะไรไม่รู้ มา เลิกพามได้แล้วครับ เดี๋ยวคนดูเบื่อ ไอสัตว์เล่นกับบอท ถ้าแพ้นี่แม่งยังพีคนะครับ ผมบอกเลย แต่คือจริงๆนี่คือ Violet ผมแทบจะไม่ค่อยได้เล่นเลยนะครับ เพราะผมไม่มีเงินซื้อเขานะครับ แล้วผมกำลังจะเก็บตังค์ซื้อเขาอยู่
You ready for this?
พอดีว่ากระแสช่วงนี้เขามาแรงนะครับ คนเล่นเขาเต็มเลย มัน GM จะปรับให้เขายิงแรงหรือยิงไกลขึ้นนี่แหละครับ ผมเป็นคนเล่นเยอะมากเลยนะครับ ส่วน spell ผมจะ spell blink นะ blink หนี creep นะครับ <laughs> blink หนี bot อ่ะ เจอตัวอะไรนะ อ๋อเจอซูก้าครับ หรือรู้จักในนามแพนด้านะครับ ถ้าแพ้บอทนี่ผมโคตรอายเลยนะครับ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาใหม่นะครับ ผมฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ผมจะเป็นอันที่ดีมากครับ channel ผมเปิดใหม่ครับ อยากให้คน Subscribe เยอะๆนะครับ มา มาผมจะออกเป็นรองเท้าก่อนนะ ผมไม่ออกเป็นอันนี้ก่อนนะ ออกเป็นดาบขี้ก่อนนะ ผมจะออกเป็นนี้ก่อน แต่ผมก็พอรู้แล้วนะว่าท่าหนึ่งและท่าสองแล้วอันติมันทำอะไร ท่าหนึ่งนี้มันจะกิ้งนะครับสำหรับคน
I always find my mark.
มือใหม่นะครับ ที่ยังไม่เคยเล่นเกมเอา แค่นี้ครับบอทมันยืนให้เราตี ถ้าคนจริงไม่รู้ผมจะรอดถึงตอนนี้หรือเปล่า สัตว์บิงไม่ตีเขาเฮียยัง เอาอะไรทำจิตใจมึงไอสัตว์ บิงไปตีบอดควย ขออภัยสำหรับคำหยาบเลยนะครับไม่สัตว์ว่าจะไม่พูดละแม่ง ติดนิสัยครับ ฟาร์มต่อไปจงฟาร์ม มาแล้ว เนี่ยครับ อันติเขาจะยิง เป็นคล้ายๆขีปนาวุธนะครับ โบ๊ะโบ๊ะ โบ๊ะไหมโบ๊ะครับ โอ้โห จังหวะนี้ไอสัตว์ทำร้ายบอดกู
Acquiring target.
ผมจะไม่เอาบ้านเขานะ เพราะ ผมจะลองให้ของมันฟูแล้วมาสู้กันดูนะ frame rate อยู่ที่28ตอนนี้ เน็ตนิ่งซะเหลือเกินครับ เล่นกับบอทแล้วเน็ตนิ่งนะครับ โอ้โห ไอสัตว์ carry อะไรจะสดขนาดนี้ เยลโล่ โอ้โห ซูก้า เนี่ยครับ มันต้องมี step นะครับในการเล่นVioletนะครับ มันต้องมี step เนี่ย โอ้โห สัตว์ยิง creep หาควยเลย อีกแล้วครับ คำหยาบอีกแล้วครับ โทษทีนะครับ แตกไปครับ เนี่ยที่ผมชอบปืนนะครับ หรือ Violet เนี่ยคือว่ามันกลิ้งหนีได้ครับ ท่าหนึ่งของเขานี่คือถ้ากลิ้งไปแล้วเขาจะ น่าจะทำ damage แรงขึ้นกว่าการยิงปกตินะครับ เนี่ยคือการยิงปกติของเขา เนี่ยดูนะ โอ้โหไอ้เหี้ย เนี่ยโอ้โห ulti เบ้าควย อะไรครับอะไรไล่คลิปโอ้โหไล่บอท นี่ครับ
I always find my mark.
รังแกซูก้าครับ แต่คอยดูนะครับ เวลาของเขาฟูมาผมนี่จะเป็นฝ่ายที่วิ่งหนีแทนนะครับ <laughs> เพราะ ซูก้า มันมี skill 2มันหรือเปล่าที่ มันเป็นเกาะนะครับ มันขาวๆขึ้นมาตรงหลอดเลือดมันนะ ผมไม่รู้ผมก็ยังไม่เคยซื้อซูก้าเหมือนกัน ผ่านมาแล้ว
Acquiring target.
เนี่ยครับ โอ้โหโอ้โหเกับตายนะ นี่ครับ
Keep 'em coming!
เนี่ยครับ มันก็โหดอยู่นะผมว่า Violet เนี่ย ที่ผมอยากได้ที่สุดเลยนะคือเห็นไหมเวลามันหนีมันอะไรมันคล่องแคล่วไง ในบรรดา carry ทุกตัวไง แต่ยังมีอีกตัวนะครับ คือโจ๊กเกอร์นะครับ ที่เข้ามาใหม่นะครับ มันน่าจะเก่าแล้วละมั้งเข้ามานานแล้ว โอ้โหเหี้ยรอดได้ไงวะ ตามยิงถึงบ้านเลย
Let me take the shot.
โอ้โห โดนบอทไล่ คลิปช่วยมึงไว้นะล่ะซูก้า เนี่ยครับ
<laughs> It's all skill.
ตายนะครับซูก้าตายนะ ตายนะซูก้าเฮ้ย เดี๋ยวผมจะตายแทน โอ้โหเนี่ยบิงหนีดีนะ เอาสเปลอันนี้มา โอ้เกือบตายครับ เกือบเสียโง่ให้บอทแล้ว สุดยอดครับผมว่ามันโอเคนะ ขนาดของยังไม่ฟูนะ เดี๋ยวเพื่อนๆรอดูของเวลาของมันฟูนะ
I always find my mark.
ว่ามันจะ เป็นยังไงนะ ว่ามันจะแรงหรือเปล่า ยิงเข้าทีละเท่าไหร่นะ เดี๋ยวดูนะ ร้อยของซูก้าฟูแหละ ผมว่าถ้าผมยิงมันอย่างนี้ของมันก็ไม่ฟูง่าย เดี๋ยวปล่อยให้มันฟาร์มไปก่อน ผมจะแวะไปเดินเล่นกัน ทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นกัน น้องๆคนไหนที่เพิ่งหัดเล่นเกม ROV ครับ พี่แนะนำเลยนะครับ เนี่ยครับ Violet ครับ
I never miss a shot.
ได้เปรียบสุดๆครับ หนีได้ครับ ยิงแรงครับ แต่ไม่รู้แพทหน้าเขาจะอัพให้มันลงหรือเปล่า โห สัตว์กูก็จะไม่ฆ่ามึงเสือกจะฆ่ากู
Knock 'em all down!
อ๋อ โอ้เขาตามสถานะผมนะ เขาจะออกรถเกาะมานะ เป็นสูตรของเขานะครับนะ เดี๋ยวถ้าผมว่างๆผมจะ โชว์กากแบทแมนอยู่นะ เล่นแบทแมน
Acquiring target.
นานมากผมชินแล้วผม
It's over.
น่าจะเป็นฮีโร่ตัวแรกแหละที่ผมเล่นนานที่สุดละ
Let me take the shot.
น่าจะไม่เกินพรุ่งนี้ครับ ผมน่าจะซื้อได้ละ ตังค์ผมมี20,000กว่าละเอ้ย
I always find my mark.
12,000 12,000อะไรแล้วก็13,000 14,000มันราคา13,000กว่าๆนั่นแหละ นะดูครับอันติเขา ผมก็ไม่รู้ว่าซูก้ามันจะเดินกลับมาทำอะไรนะ <laughs> จะรอดอยู่แล้วเชียว โอ้บอทนี้โง่นะครับผมบอกเลย เขียนบอทให้กี่เอ็มอ่ะ เขียนให้มันยากๆหน่อยดิไอ้สัตว์ โอ้โห บอทตีบ้านแพนด้าละ
<laughs> It's all skill.
เอาน้อยหนาไปกินเนี่ยครับ <laughs> น้อยหนาผม นี่ไงครับน้อยหนาผม โอ้โห ยิงดูเรือโดนนัดเดียวครับดู ขนาดยิงบ้านใหญ่อะครับดู โอ้โห ยังเข้านะครับ
Let me take the shot.
ปืนเนี่ยมันตัวทำ damage สุดๆเลยนะครับ ในการเล่นหน้าหานะครับ โอ้โห ดูครับสเต็ปบิงหนีของผมนะครับ อาจจะไม่โหดเหมือนคนอื่นเขานะครับ แต่ก็อยากเล่นนะครับ เฮ้ย ผมออกของผิด ไม่เอาดิ เดี๋ยวมันจะไม่ฟูไง ต้องออกเป็นดาบใหญ่ ผมเรียกดาบใหญ่นะ ดาบใหญ่เนี่ย ไม่รู้มันเรียกว่าอะไร เนี่ยดูครับ เนี่ยยิงเข้าสัสๆนะครับเนี่ย ไอสัตว์จาม ครับรอให้ของแพนด้าฟูครับ แล้วลองมาตุ๋ยกันดูนะครับว่า บอทแพนด้ากับผมซึ่งหัดเล่นเนี่ย ใครจะโหดกว่ากันนะครับ
I never miss a shot.
มาแล้วครับ เนี่ยครับ เวลามันกิ้งครับ มันจะมีเหมือนเป็นเกาะนะครับ ท่าสองมันหรือเปล่า หรือท่าหนึ่งวะไม่แน่ใจ เดี๋ยวรอให้เขาฟาร์มไปก่อน ให้บอทฟาร์มเนี่ย อะไรอะไรมึงอะไร อยากร้องเหรอ นี่ไง โอ้โหครับ อะไรครับ อะไร อะไรครับ โอ้โห
Skill.
เนี่ยครับสกิดครับเนี่ย โอ้โหอย่างเข้าอ่ะโอ้โห ขอโทษแพนด้าผมขอโทษ ขอโทษบอทกูโคตรบ้าไอ้สัส มาแล้วครับดาบ 2009ครับเนี่ยครับ ของที่ฟูลแล้วจะเป็นประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมลองให้ของแพนด้าฟูลแล้วลองมาตุยกันดูนะครับว่า
Acquiring target.
เราจะยิงเขาเข้าขนาดไหนแล้วเขาจะตุยเราแรงขนาดไหนนะครับ ไอสัตว์หมุนเป็นลูกข่างเลย
Let me take the shot.
โอ้โหครับดูครับ ขนาดท่าเดียวนั่นเนี่ยครับ skill เดียวครับดูครับโอ้โห ดู ulti นะ นี่ครับโอ้โห ยังโหดนะครับผมบอกเลย เนี่ยครับถ้าเขาไม่ปรับลงนะครับผมไม่รู้มันเป็นเพราะบอทหรือเปล่าหรือเพราะเราเล่นกับบอทหรือเปล่า damage มัน
I always find my mark.
ถึง แรงขนาดนี้นะครับผม เนี่ยครับแต่ถ้าออกตามนี้นะครับลองไปเล่นในโหมด5-5ดูผมว่าโคตร work อะ เนี่ยครับ อย่างแรงอะครับทำ damage อย่างดู เนี่ยครับ900กว่าโอ้โหสัตว์มาหลอยกูควย
It's over.
เพื่อนเล่นมึงหลอยสัตว์หลอยกูอะ เนี่ยครับ นิสัยไม่ดีนะครับบอทผมอุตส่าห์ดูของมันจะมาหลอยผม
It's all skill.
โอ้โหมันเหลือของอีกชิ้นหนึ่งนะครับเรารอแป๊บหนึ่งครับบอทมันลีลาครับไอสัตว์มึงก็โกงเงินเอาดิ มึงเป็น AI ยังไม่โกงเอาไอสัตว์ CM เสกให้มันหน่อยดิ ไอคลิปนี่แม่งก็ตีจังบ้านเขาเนี่ยไอสัตว์ ปล่อยให้มันได้เกิดบ้าง
Acquiring target.
กูนี่ก็เก่งจังกับบอทเนี่ย คือผมก็เหมือนบอทนะครับจังหวะนี้คือผมหัดเล่นปืนนะครับVioletจะว่าผมรังแกบอทไม่ได้นะครับ เนี่ยครับท่า2หรือท่า1เขาจะเป็นขาวๆมัน
I never miss a shot.
เกาะ ฟูอย่างวะ ยังไม่ฟูนะครับ แล้วเรายิงเขาเข้าแค่ไหนโอ้โหเจ็บหนักครับซูก้า เนี่ยครับ ของใช้ไม่ถึงคอมโบด้วยซ้ำครับเพราะตายแล้วครับ ก็ น่าจะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูน้องๆดูของกันที่จะเซตให้ไป Violet เนี่ยตามนี้แล้วนะน้องๆนะ แรงมากครับพี่บอกเลย พี่ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะพี่เล่นกับบอทหรือเปล่านะแต่ว่า แม่งแรงจริงไอ้สัส
I always find my mark.
เนี่ยเดี๋ยวรอ ให้มันออกของชิ้นสุดท้ายก่อนแล้วลองมายิงมันดูนะมันจะเข้าแค่ไหน มาละ โอ้จะหลอยกูเว้ย มาออกมาแล้วเขาออกเป็นเกาะตายเกิดนะครับเดี๋ยวดู เนี่ยครับ เนี่ยครับสู้เราไม่ได้เหมือนเดิมครับเนี่ยเดี๋ยวเขาตายเกิดจ้ะ นี่ครับ เรียบร้อยครับก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมเคลียร์บ้านมันกัน ไอสัตว์โคตรโหดนะเล่นกับบอทเหี้ยเก่งยังกับบอทเนี่ย ไปเล่นกับคนยิงได้ขนาดนี้ไหมไอ้เหี้ย <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ